เพลงอย่างประเทศกูมีเป็นหนึ่งในตัวอย่างในการสื่อสารระหว่างคนรุ่นใหม่ถึงการใช้ความรุนแรงของรัฐ ถ้าเราจำมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ได้ background ต้นมะขาม มวลชนยืนหัวเราะที่นั่น กลายเป็นภาพจำของคนรุ่นใหม่ เมื่อเขาต้องการวิพากษ์วิจารณ์รัฐและชนชั้นนำ เพราะนี่คือจุดสูงสุดของความรุนแรงที่รัฐทำกับประชาชนในกลางวันแสกๆ กิจกรรมผลิตภาพซ้ำความรุนแรงของรัฐในเหตุการณ์อย่างเช่นวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น walking tour นิทรรศการภาพถ่ายในหอประชุมของรัฐในวันที่ 6 ตุลาทั้งในพื้นที่จริงธรรมศาสตร์และจริงมีในหลายแกลเลอรี่ทั่วกรุงเทพและในหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทยทำให้เราเห็นถึงความพยายามสื่อสารของคนรุ่นใหม่ที่เชื่อมโยง 6 ตุลากับความรุนแรงของรัฐนะคะถ้าเย็นนี้ใครจะไปเดิน walking tour นะคะเราจะเห็นการเล่าเลื่อนผ่านการพื้นที่ต่างๆในธรรมศาสตร์หลายจุด นอกจากนั้นนะคะเรายังเห็นนิทรรศการอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นนิทรรศการต่างความคิดผิดถึงตายนิทรรศการการเล่าเรื่องผ่านภาพถ่ายเหตุการณ์ 6 ตุลานิทรรศการ 6 ตุลากระจกส่องสังคมหรือการพยายามเล่าถึงเหตุการณ์ 6 ตุลาว่าก่อนหน้านั้นรัฐใช้การโฆษณาชวนเชื่อสร้างภาพให้นิสิตนักศึกษาเป็นปีศาจอย่างไรนี่คือสิ่งที่คนเหล่านี้ถูกกระทำไม่ต่างจากคน 6 ตุลา นอกจากนั้นกิจกรรมอื่นๆยังมีอีกมากมายนะคะที่ทำให้เห็นว่าคนรุ่นนี้ตั้งคำถามต่อความรุนแรงของรัฐผ่าน 6 ตุลาอย่างไร ปัจจัยที่ 2 ที่ทำให้คนรุ่นใหม่เชื่อมตัวเองกับ 6 ตุลาคือรัฐคือใครและผู้ปฏิบัติการความรุนแรงสำหรับพวกเขาคือใคร สำหรับพวกเขาชนชั้นนำจารีตมวลชนอนุรักษ์นิยมเป็นหนึ่งในเงื่อนไขที่ทำให้เขารู้สึกว่าสิ่งที่พวกเขาเผชิญมันยากลำบากเช่นเดียวกับคน 6 ตุลา ที่ถูกป้ายสีว่าเป็นคนหนักแผ่นดิน การผลักให้พวกเขากลายเป็นอื่นในฐานะคนชังชาติการมอง มุมมองจากอนุรักษ์นิยมสุดขั้วผ่านความคิดแบบกษัตริย์นิยมชาตินิยมศาสนานิยมแบบสุดขั้วทำให้พวกเขารู้สึกว่าคนรุ่นราวคราวเดียวกับพวกเขาในช่วง 6 ตุลากำลังเผชิญกับอะไร นิทรรศการภาพและเสวนาเรื่องซ่อนไม่หายหรือ presumption innocence ถ้าใครหลายๆคนมีเวลานะคะไปที่กินใจ Contemporary Gallery ได้ที่นั่นคุณจะเห็นว่านี่เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่คนรุ่นใหม่พยายามพาเรามองย้อนกลับไปถึงสิ่งที่หายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ ข้อเท็จจริงที่ถูกพูดถึงสิ่งที่พูดถึงไม่ได้ดังนั้นเขาจึงอยากพูดเพื่อไม่ให้สิ่งเหล่านี้หายไป ทั้งผ่านเรื่องเล่าและเรื่องที่ไม่เล่าในประวัติศาสตร์ที่ถ่ายทอดความฝันความหวังความสัมพันธ์ที่หล่นหายไประหว่างเขากับคน6ตุลาและพวกเขาพยายามบอกว่า นั่นคือแรงบันดาลใจที่ทำให้พวกเขาสนใจการเมือง ในหนังตาคลีเจโนซิสนะคะเราจะเห็นฉากไล่ฆ่านักศึกษาโดยกลุ่มคนเสื้อแดงคนใส่ชุดแดงสูทแดง ภาพเด็กชายตัวเล็กๆใส่ชุดนักเรียนหัวเราะกระจายตัวในหนังเรื่องนี้ในฐานะสัญญาของมวลชนฝ่ายอนุรักษ์นิยม และการขยายประเด็นไปถึงความโหดร้ายที่ในหนังพูดถึงชนชั้นนำผู้ใหญ่เมืองหลวงในการจัดการกดปราบนักศึกษาคนรุ่นใหม่ในทุกช่วงเวลาไม่ว่าจะเป็น 6 ตุลาในโลกปัจจุบันหรือในโลกอนาคตอีก 200 ปี เหตุผลที่ 3 สถานะความเป็นประวัติศาสตร์ของคนธรรมดาของคน 6 ตุลานี่แหละค่ะ มันทำให้คนรุ่นใหม่รู้สึกว่านี่คือประวัติศาสตร์ของพวกเขา เพราะเท่าเรารู้ประวัติศาสตร์การเมืองของมวลชนส่วนใหญ่มันมีเพียงภาพบทบาทของแกนนำไม่กี่คนในขณะที่มวลชนถูกทำให้เบลอราวกับว่าทุกคนคิดเหมือนกันหมด แต่ภาพประวัติศาสตร์ 6 ตุลาผ่านงานเขียนของพี่ๆมากมายหนังสือเป็นไม่รู้ดิฉันคิดว่าอาจจะเกือบ100 ชิ้นของคน 6 ตุลาที่ผ่านเหตุการณ์ 6 ตุลาและป่าเขาที่ถ่ายทอดเรื่องราวและมุมมองของคนธรรมดาคนหนึ่ง ทำให้คนรุ่นใหม่สัมผัสได้ถึงว่า 6 ตุลาคือประวัติศาสตร์ของคนธรรมดาคนธรรมดาอย่างพวกเขาก็สร้างประวัติศาสตร์ได้คนทุกคนเป็นได้ทั้งคนธรรมดาที่กล้าหาญขี้ขลาด ท้อถอยเหงา เศร้าและเจ็บปวดและที่สำคัญสปิริตหรือจิตวิญญาณแห่งความวิพากษ์วิจารณ์ที่พวกเขาและคน 6 ตุลามีเหมือนกันคือการวิจารณ์ตัวเองและการวิจารณ์ต่อองค์กรนำ ในการเคลื่อนไหวนี่คือสิ่งที่เขารู้สึกว่า ความร่วมของเขากับ 6 ตุลามันช่างมีความคล้ายคลึงกัน จากการที่ดิฉันทำเซอร์เวย์คนทั่วประเทศนะคะพบว่าคนรุ่นใหม่อย่างน้อยใน Gen X และ Y Gen Y และ Z กว่า 80% เป็นคนที่มีแนวคิดเสรีนิยม สำหรับพวกเขาการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจากบทบาทของปัจเจกบุคคลและคนธรรมดาไม่ใช่แกนนำหรือองค์กรการเคลื่อนไหวขนาดใหญ่ การวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองและสังคมเป็นเรื่องธรรมดาและนั่นทำให้เขาเชื่อมตัวเองกับ 6 ตุลา ในละครเวทีนะคะที่เพิ่งจบไปเมื่อปลายเดือนที่แล้วเรื่องรักดงดิบ Wilderness Act 1 and 2 เราได้เห็นการตีความ 6 ตุลาเชื่อมกับความคิดชีวิตของคนรุ่นใหม่ที่เต็มไปด้วยความหลากหลายชีวิตของปัจเจกกิจกรรมทางความคิดการใช้ชีวิตความรัก ของนิสิตนักศึกษาในป่าเขาผ่านหนังสือจำนวนมากที่ผ่านเรื่องเล่าของพี่ๆในป่า ทั้งหมดนี้มันทำให้เขามองเห็นว่าไม่ว่าคุณจะเป็นชายจริงหญิงแท้ LGBT คนอ่อนแอคนเปราะบางคนที่มองโลกผ่านจากเพื่อต่างจากเพื่อนนักกิจกรรมส่วนใหญ่ ก็สามารถมีที่ยืนได้ในที่ทางทางประวัติศาสตร์ ละครสั้นเรื่องนี้สะท้อนถึงชีวิตคนหนุ่มสาวในช่วง 6 ตุลาและชีวิตของพวกเขาท่ามกลางป่าเขา พวกเขาหลากหลายเลือกเส้นทางชีวิตไม่เหมือนกัน มองพรรคไม่เหมือนกันมองตัวเองและเพื่อนฝูงไม่เหมือนกันทุกคนเต็มไปด้วยอุปสรรคและขวากหนามและนั่นคือสิ่งที่เชื่อมต่อคนสองยุคสมัย ปัจจัยที่4นะคะที่ดิฉันคิดว่ามันเชื่อมระหว่างคน 6 ตุลากับคนปัจจุบันคือ ชีวิตหลังการชุมนุม ชีวิตหลังการชุมนุมสำหรับคนรุ่นใหม่คือโลกที่เขาต้องอยู่กับมัน สำหรับคนทั้งที่ทุ่มเทหรือเพียงเฝ้าติดตามการเคลื่อนไหวในปี 63 และ 64 ดูเหมือนว่าการชุมนุมของพวกเขาจะจบอย่างล้มเหลวมันทำให้หลายคนผิดหวังซึมเศร้าตั้งคำถามกับสิ่งที่พวกเขาเคยทำสถานะที่พวกเขาดำรงอยู่และเส้นทางต่อไป เรื่องเล่ามากมายของงานเขียนของคน 6 ตุลาคนเข้าป่าทั้งในช่วง 6 ตุลาหลังการล้อมปราบชีวิตในป่าและชีวิตหลังจากป่าความล้มเหลวที่ทุกคนต้องเผชิญหลัง 6 ตุลาและการชีวิตในป่ามันทำให้เขารู้สึกว่านี่คือความร่วมกันของเขาและคนในป่า Act 2ของละครรักดงดิบ Wilderness Act 1 2เป็นตัวอย่างที่ทำให้เราเข้าใจว่าคนรุ่นใหม่เลือกเชื่อมต่อตัวเองกับ 6 ตุลาและชีวิตหลัง 6 ตุลาอย่างไรหลังการชุมนุมในปี 63 และ 64 คนรุ่นใหม่ต้องอยู่กับคำถามมากมายที่เขาไม่มีคำตอบสับสนมองไม่เห็นทางไปสำหรับพวกเขาเขาช่างเหมือนคน 6 ตุลา ที่อยู่ในสภาพที่ต้องเผชิญภาพกึ่งตื่นกึ่งฝันวิ่งกลับไปมาระหว่างภาพความจำในการชุมนุมกับชีวิตเสมือนจริงที่ดำรงอยู่ในปัจจุบันและอนาคตที่มองไม่เห็น ปัจจัยที่ 5 ที่ทำให้คน 6 ตุลา เห็นถึงความเชื่อมโยงระหว่างเขาคนรุ่นใหม่เห็นถึงความเชื่อมโยงระหว่างเขากับ 6 ตุลามากกว่า 14 ตุลา สำหรับคนรุ่นใหม่ 14 ตุลาเป็นชุดประวัติศาสตร์ที่ถูกยึดกุมอยู่ในมือของมวลชนอนุรักษ์นิยม ในขณะที่ดิฉันในฐานะคนที่อายุ 40 ปลายๆนะคะดิฉันเติบโตกับประวัติศาสตร์ 14 ตุลาในฐานะแรงบันดาลใจทางประวัติศาสตร์ ในฐานะขบวนการเคลื่อนไหวฝ่ายก้าวหน้า แต่สำหรับคนรุ่นนี้ 14 ตุลากลายเป็นสัญลักษณ์ของฝ่ายอนุรักษ์นิยมที่ต่อต้านการเมืองการเลือกตั้งในทางตรงกันข้าม 6 ตุลากลายเป็นสัญลักษณ์ของขบวนการคนเสื้อแดงที่ยืนหยัดเพื่อประชาธิปไตย นับตั้งแต่ปี 2000 ทศวรรษ 2540 ถึง 4 เป็นต้นมาดิฉันเราปฏิเสธไม่ได้ว่าเหตุการณ์ 14 ตุลากลายเป็นสัญลักษณ์ของการเคลื่อนไหวของกระบวนการต่อต้านทักษิณ ภาพลักษณ์ของมวลชนในช่วง 14 ตุลาถูกนำมาใช้เปรียบเทียบกับคนเสื้อเหลืองในการต่อสู้กับเผด็จการในสภา เพลงบทกวีสัญลักษณ์ต่างๆของ 14 ตุลาถูกนำมาใช้งานอย่างต่อเนื่องโดยขบวนการคนเสื้อเหลืองทั้งในช่วงพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยและในช่วงกปปส.ในทางตรงกันข้ามค่ะ 6 ตุลากลายเป็นส่วนหนึ่งของการเคลื่อนไหวคนเสื้อแดง คนเสื้อแดงเชื่อมโยงตัวเขากับเหตุการณ์ 6 ตุลา ในการเนื่องจากโดยเฉพาะการใช้ความรุนแรงของรัฐ คนรุ่นใหม่ร้องเพลงที่ใช้ในเหตุการณ์ 6 ตุลาในฐานะตัวแทนของเขาผู้เจ็บปวดและ ชีวิตของคนที่เป็นผู้แพ้ ปัจจัยสุดท้ายนะคะที่ฉันอยากจะพูดถึงความเชื่อมโยงระหว่างคนรุ่นใหม่กับ 6 ตุลาคือ ความเป็นขบวนการต่อสู้ของคนรุ่นใหม่ที่ต่อสู้เพื่อเปลี่ยนแปลงสังคมท่ามกลางความสิ้นหวัง สำหรับคน 6 รุ่นใหม่ 6 ตุลาคือตัวอย่างของคนรุ่นใหม่ที่ยืนหยัดต่อสู้ ยืนยันสิ่งที่ตัวเองเชื่อและพยายามสร้างความหวังท่ามกลางอุปสรรคและความหวังที่มีอยู่น้อยนิด ซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่คนรุ่นใหม่ เขาผ่านประสบการณ์ 63 และ 64 วลีนี้ดิฉันอยากจะให้หลายคนจำนะคะ การมีความหวังทำให้ชีวิตมีความหมาย การมีความหวังทำให้ชีวิตมีความหมายนี่เป็นหนึ่งในวลีของหนังตาคลีเจโนซิสที่เชื่อมคนในห้วงเวลาต่างๆของหนัง ตั้งแต่อดีตจนถึงโลกอนาคตอีก200 ปี ทั้งการต่อสู้ของคน 6 ตุลา ทั้งคนต่อสู้ของ 6 ตุลาโทษนะคะ การต่อสู้ของคน 6 ตุลาคนรุ่นใหม่ในปี 2567 และโลกในอนาคตอีก200 ปีข้างหน้า วลีดังกล่าวเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่สะท้อนให้เราเห็นว่าสิ่งที่คนรุ่นใหม่เชื่อ ว่าพวกเขากับคน 6 ตุลามีอะไรมากมายที่เหมือนกัน การต่อสู้อย่างมีความหวังแม้ต้องเผชิญกับการถูกกระทำโดยรัฐครั้งแล้วครั้งเล่า ทั้งหมดที่ดิฉันพูดมาทั้งหมดนี้นะคะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นในการทำความเข้าใจการเปลี่ยนแปลงสถานะทางประวัติศาสตร์ของ 6 ตุลาดิฉันว่าถ้าเราถามคนรุ่นใหม่ด้วยตัวเขาเองเขาน่าจะมีคำอธิบายที่น่าสนใจมากกว่านี้ อีกนิดเดียวค่ะ <laughs> ดิฉันพูดมาถึงตอนนี้นะคะมันมาจากข้อสรุปที่ดิฉัน มีตั้งแต่ตอนตอบรับที่จะมาพูดงานนี้จริงๆต้องบอกว่าหัวข้อที่ดิฉันตั้งสำหรับวันนี้นะคะไม่ใช่หัวข้อนี้แต่เป็นหัวข้อว่า คน 6 ตุลานอนตายตาหลับได้แล้ว สำหรับดิฉันในฐานะคนรุ่นที่เติบโตมาพร้อมกับความสำเร็จของการสถาปนาประวัติศาสตร์ 14 ตุลา ดิฉันคิดว่าจากประวัติศาสตร์ที่ไม่มีที่ยืนมาถึงประวัติศาสตร์ 6 ตุลา การที่ประวัติศาสตร์ 6 ตุลาได้รับการสถาปนา การลงหลักปักฐานในสังคมไทยและการเมืองไทยมันเกิดขึ้นแล้ว ไม่ใช่เพียงการรับรู้ในวงกว้าง แต่ 6 ตุลากลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคนรุ่นใหม่ การเชื่อมโยง 6 ตุลากับชีวิตทั้งสังคมและการเมืองทำให้ 6 ตุลากลายเป็นประวัติศาสตร์ที่ผสมผสานเป็นส่วนหนึ่งของคนรุ่นใหม่ ถึงจุดนี้ 6 ตุลา ถึงจุดนี้คน 6 ตุลานอนตายตาหลับได้แล้วค่ะ 6 ตุลากลายเป็นประวัติศาสตร์ที่มีชีวิตแล้ว มันโลดแล่นไปตามการเปลี่ยนแปลงของสังคม ประวัติศาสตร์ 6 ตุลาไม่ได้อยู่ในมือของ 6 ตุลาอีกคน 6 ตุลาอีกต่อไป แต่มันมีชีวิตของมัน แน่นอนค่ะว่าคน 6 ตุลาคงสลัดภาพความเป็นฝ่ายซ้ายผู้พ่ายแพ้ออกไปจากตัวเองไม่ได้ แต่สิ่งที่พวกเขาได้สร้างและได้ทำเอาไว้ทิ้งเอาไว้มันลงหลักปักฐานพัฒนาและต่อยอดต่อไปแล้วอย่างมีพลวัต ซึ่งนี่คือน่าจะเป็นเหตุผลที่ดิฉันคิดว่าในแง่ภารกิจทางประวัติศาสตร์ พวกเขาทำสำเร็จแล้ว พวกเขาควรหมดห่วงได้แล้ว เพราะภารกิจของพวกเขาได้รับการสานต่อและพัฒนา ถึงจุดนี้พวกเขาควรเลิกเสียใจต่อความพ่ายแพ้ ความเจ็บปวดในอดีต แต่ควรยินดีและภาคภูมิใจในสิ่งที่เขาทำและทิ้งไว้ ดิฉันขอจบในย่อหน้านี้ การที่ผู้สร้างหนังตาคลีเจโนซิสเลือกฉากจบด้วย การให้นิสิตนักศึกษาในยุค 6 ตุลากล่าวกับคนรุ่นใหม่ว่า อย่าลืมฉัน อย่าลืมฉัน สำหรับดิฉันนี่เป็นตัวแทนของสิ่งที่คนรุ่นใหม่พยายามบอกกับคน 6 ตุลาว่า พวกเราไม่มีวันลืมคุณ เพราะจิตวิญญาณของคุณกลายเป็นส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณของพวกเราแล้ว ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณรองศาสตราจารย์ดร.กนกรัตน์ เลิศชูสกุล ที่ให้เกียรติกล่าวปาฐกถาในครั้งนี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ